สวัสดีครับ พบกับ P-touch Review อีกครั้งนะครับผมกับตั้มนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ของ P-touch กัน ก็คือเป็นน้องใหม่แต่เป็นพี่ใหญ่เฮ้ยยังไงเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับของตระกูล E Series ของ P-touch ตัวนี้เลย P-touch อี แปด ห้า ศูนย์ หรือเรามี nickname เรียกกันว่าเป็น Tube Printer ก็คือเครื่องพิมพ์ปลอกสายนั่นเองอุ้ยพิมพ์ปลอกสาย พิมพ์ปลอกสายไม่คุ้นเลยเนาะปกติเวลาเราพูดถึงการพิมพ์สายเราจะไปนึกถึงเรื่องการพิมพ์พันสายเป็นพันรอบพันธงเหมือนของ E Series ปกติ แต่พอพิมพ์ปลอกสายตรงเครื่องนี้เลย อะไรอะพิมพ์ปลอกสายนี่ปลอกสายแบบนี้เป็น พี วี ซี tube ข้างในมันจะกลวงๆนะครับ เป็นท่อกลวงๆปลอกสายก็พิมพ์บนปลอกมันแล้วค่อยเอาไปใส่เข้าไปในตัวสาย ไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณสายไฟสาย control ต่างๆนะครับ เมื่อใส่แล้วเรียบร้อย marking เสร็จมันจะหน้าตาออกมาเป็นแถวๆเนี้ยประมาณนี้อ่าพอจะคุ้นๆไหมเคยเห็นไหมนะครับผมประมาณนี้แหละอ่าที่ใช้กันมันมี สองสาม เหตุผลที่หลังๆเนี่ยเวลาเขาทำสายเขานิยมมาใช้แบบนี้กัน ก็คือ หนึ่ง ต้นทุนต่อชิ้นมันถูก สอง คือมันมีความทนมากกว่า คือใส่ปุ๊บเนี่ยมันไม่หลุดแน่นอน มันไม่เด้งออกแน่นอน กับ สาม คือมันติดตั้งง่าย ติดตั้งง่ายจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความปราณีตในการค่อยๆ wrap ให้มันสวย แต่มันใช้วิธีการใส่เข้าไปเลย ใครก็ทำได้ยังไงก็สวยนะครับ จึงเป็นที่นิยมกันมากๆเลยและแน่นอนก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นี่เองอ่า P-touch อี แปด ห้า ศูนย์ นี่คือความสามารถหลักเลยคือปลอกสาย แต่แน่นอนเมื่อพูดถึง P-touch โอ้โห เราทุกคนคุ้นเคยกับความเป็น label ของเขาเนาะ ถ้ามาแต่ปลอกสาย โอ้ ปลอกสายอย่างเดียวเลย ตายแล้วนี่มันไม่ใช่ P-touch มันเป็น P-touch เก๋ๆ P-touch ปลอม
ทัดปมปอม
ๆ ไม่ได้นะครับ มันต้องมาพร้อมกับ label ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มาคู่เลยจ้า เป็น Twin อ่า ก็คือมาทั้งปลอกสายแล้วก็มาทั้ง label ด้วย มีประโยชน์ยังไง ก็คือไปหนึ่งงาน งานสายก็ได้ งาน panel ก็ได้ หน้าตู้ในตู้ครบจ้า ตัวเดียวหมดเลย ที่สำคัญมันแยกหัวกัน มันมีสองหัว ไม่ใช่นกนะ เครื่องพิมพ์ <laughs> เครื่องพิมพ์ปลอกสาย มีสองหัว พอมีสองหัวปุ๊บ หัวหนึ่งทำหน้าที่หนึ่งปลอกสาย หัวหนึ่งทำอีกหน้าที่หนึ่ง label อ่า ไม่ตีกัน ไม่ตีกัน และอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของตัวคีย์บอร์ด อ่า ตัวคีย์บอร์ดนี่มันถอดออกมาได้แบบนี้ด้วย มันไม่จำเป็นต้องติดเครื่องนะครับ มันลอยๆออกมาอย่างนี้ได้ ถ้าสมมติเรามีสายที่ยาว สายนี้ ยู เอส บี ธรรมดาเลย เราเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ สายเขาให้มายาวประมาณนี้ เราสามารถที่จะยืนเปลี่ยนอิริยาบถในการพิมพ์แบบนี้ได้ เครื่องอยู่ข้างล่าง นั่งพิมพ์ยืนพิมพ์แบบนี้ได้นะครับ ไม่ต้องเมื่อย ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เปลี่ยนอิริยาบถแบบนี้และเวลาเราใช้เสร็จ สอดกลับเข้าไปแบบนี้ กันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนี่คือไม่ใช้แล้วปิดเสร็จแล้วนะครับผม และคีย์บอร์ดเมื่อกี้ใครเห็นแวบๆใครเห็นแวบๆมีภาษาไทยมีภาษาไทยด้วย เป็นคีย์บอร์ดภาษาไทยเป็น QWERTY เหมือนคีย์บอร์ดคอมเป๊ะเลยเพราะนั้นเวลาเราจะพิมพ์ label ใครคุ้นเคยกับ P-touch อยู่แล้วในการพิมพ์ label นี่ไม่ต้องห่วงเลยคุณต้องการจะพิมพ์ข้อความเป็นป้ายคำเตือนเป็นป้ายข้อมูลต่างๆที่เป็นภาษาไทย ก็ยังทำได้อยู่เหมือนเดิมนะอ่าและเมนูเป็นภาษาไทยด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำเริ่มใช้อาจจะไม่คุ้นเคยกับเมนูภาษาอังกฤษเมนูภาษาไทยก็จะอำนวยความสะดวกได้ดีขึ้นอีกต่างหากอ๋อไม่ธรรมดาตัวนี้ยังคงเป็นเครื่องพิมพ์อยู่นะซึ่งเป็นเครื่องพิมพ์ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอยู่ตรงนี้ที่ก้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเหมือนกับตระกูล E Series เลยตามคอนเซปต์คือต้องพกพาแล้วไปใช้งานได้ standalone ได้ครบถ้วนเหมือนเดิมตัวนี้ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเช่นเดิมเช่นเดียวไม่ต้องไปหาสายไม่ต้องไปหาปลั๊กอะไรมาเสียบปลั๊กไฟอะไรเวลาเราไป onsite หรือทำงานนอกสถานที่อีกเลยคือใช้ได้เลยด้วยตัวเขาเองและอยู่ได้เป็นวันจากตัวนี้แบตเตอรี่ของเขานะครับ สุดท้ายตัวนี้ยังเพิ่มฟีเจอร์อีกนิดนึงเป็นกิมมิคเข้ามาให้อีกมี Wi-Fi อุ้ยเป็นปรินเตอร์ที่มี Wi-Fi ด้วยแปลว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟน แล้วสั่งพิมพ์ผ่าน iPrint and Label ของ Brother ได้ด้วยสั่งพิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟนนี่คือปรินเตอร์ที่มีแบตเตอรี่ทำปลอกสายวางไว้เฉยๆเอาสมาร์ทโฟนกดสั่งพิมพ์ได้อีกต่างหาก ไฮโซนะครับ ไฮโซไม่ธรรมดาแต่ว่าดอกจันไปนิดนึงสำหรับการพิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟนยังทำได้แค่ label นะปลอกสายยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้น label ไฮโซเหมือนเดิมจากพิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟนได้แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลคือความน่าสนใจของตัวนี้เลยและต่อคอมได้ด้วยโอ้ยผมลืมไปเรื่องหนึ่งตัวนี้ต่อคอมได้ด้วย P-touch Editor จำได้ไหม P-touch Editor ความสามารถมากมายต่อ Database ได้นะครับสามารถจะพิมพ์จำนวนมากๆได้ดีไซน์ได้ใส่บาร์โค้ด คิว อาร์ Code ได้ ตัวนี้ก็ทำได้ผ่าน P-touch Editor แบบต่อคอมนะครับผมตัวปลอกสายก็ทำได้ด้วยนะต่อคอมได้ผ่าน P-touch Editor เหมือนกันเห็นไหมอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ตอนต้นเป็นพี่ใหญ่ ทางที่เป็นน้องเล็กคืออะไร ความสามารถต่างๆนานา แบตเตอรี่นะครับสองหัวพิมพ์สมาร์ทโฟนอ่าพิมพ์ผ่านสมาร์ทโฟนได้พิมพ์ผ่าน P-touch Editor ได้โอ้โหต่างๆนานา รวมทุกความสามารถเก่งๆเข้ามาที่ตัวนี้ตัวเดียวเลยโอ้โหเรียกว่าตัวเดียวจบ จบจริงๆหิ้วไปจบทุกงานพิมพ์นะครับพิมพ์ label พิมพ์ปลอกสาย จบทุกอย่างจ้า โอ้โหสนใจแล้วใช่ไหมล่ะสนใจแล้วใช่ไหมล่ะสนใจแล้วใช่ไหมล่ะถ้าสนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้ราคาอยากจะ demo หรืออะไรต่างๆนานาติดต่อเราเข้ามาเลยครับ Contact Center ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด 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 หรือว่าถ้าไม่อยากคุยอยากพิมพ์อยากแชทอ่ะก็ add ไลน์ของเราเข้ามานะครับ add ไลน์ Brother Thailand อ่าหรือไม่อยาก add ไลน์อยากคุยผ่านๆ Facebook ได้ไหมได้ Facebook เราก็มีไปติดตามข่าวสารได้หรือจะไปแชทใน Facebook ก็ได้นะครับ Brother Thailand เหมือนกันสามช่องทางติดต่อได้หมดเลยนะครับผม สนใจอันนี้อย่าลืมติดต่อเข้ามา และพบกันใหม่กับรีวิว เครื่องพิมพ์ฉลาก P-touch ดีๆ แบบนี้ในตอนต่อไปดูซิว่าเราจะไปรีวิวเครื่องพิมพ์รุ่นไหนกันอีก ติดตามกันมานะตอนหน้า ตอนนี้หมดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ